สวัสดีค่ะ แอมเวย์ จิดาภา อารีย์ทานค่ะ ศิษย์เก่าสาขาวิชาการประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่ติดตามดูพี่แอมเวย์อยู่นะ แอมเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ เพราะเชื่อค่ะว่าเด็กเดี๋ยวนี้หลายคนอาจจะเจอตัวเองไวแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่เจอตัวเอง ลองดูค่ะว่าตัวเองชอบอะไร และก็ลองจับตรงนั้นถ้าชอบปุ๊บนะ สิ่งที่เราจะทำได้คือลองตั้งใจศึกษาดูว่าสิ่งที่ชอบตรงไหม อย่างเช่นพี่แอมเองเราเป็นคนชอบพูด เราก็ศึกษามาเลยค่ะว่าการพูดมันจะบูรณาการเกี่ยวกับการเรียนต่อยังไงบ้าง ก็เลยมาจับเป็นวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ แล้วก็มาต่อก็คือสาขาประชาสัมพันธ์ ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะทำให้เรา 1 เวลาเราเรียนเรามีความสุข 2 นะคะมันตอบโจทย์ เพราะว่าพอเรามีความสุขตอบโจทย์สิ่งที่มันจะทำได้อย่างต่อเนื่องก็คือ ความสม่ำเสมอมีวินัยและสำเร็จได้แน่นอนค่ะ 1สำคัญมากๆเลยงานของเราต้องมีสมาธินะคะ แล้วก็ 2 คือต้องมีการซ้อม ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าประมาทหรือว่าประมาทอ่อนซ้อมอะค่ะ แอมว่ามันเป็นจุดด้อยที่แอมเองเนี่ยพยายามไม่ทำให้ตัวเองตกหลุมตรงนั้น เพราะทุกอย่างอะค่ะมันต้องมีการพัฒนาต่อยอด และเทคนิคการจำเนี่ยคือถ้าซ้อมเยอะๆมันจะเข้าปาก มันจะทำให้เราพูดอะค่ะมัน flow มันง่ายขึ้น และมันไม่ท่องนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วเวลาเราพูดออกมามันจะสื่อสารอย่างธรรมชาติสุดๆ ในทุกๆสถานการณ์ และอย่าลืมนะคะว่าการเป็นพิธีกรที่ดีเนี่ยเราไม่สามารถ fix ได้เลย ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามสคริปต์สามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม และทุกอย่างจะสำเร็จได้ถ้าเราตั้งใจกับงานนี้ค่ะ